สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ก็ พาพี่น้องมาดู PC 160 LC รุ่น 8 ทีมงานธนบุรีแม่ มากับโปรเฟียเลยครับโปรเฟีย หม้อข้าวหม้อแกงรู้สึกว่าบุ้งกีจะมีปัญหาพี่น้องนะ นี่ครับ โคมาสุนี่ แม่ เรื่องบุ้งกีนี่ ผมไม่เข้าใจกันนะ บุ้งกีแข็งไม่พอพี่น้องนะ เบี้ยวเลยครับ เดี๋ยวพาไปดู เป่าดิไอ้ช่างเฮ้ยช่างเป่าแก๊สเร็ว เดี๋ยวดูพี่น้องนะ เฮ้ยตูนไปขับไปโดนอะไรมา
ฮะ
แกไปจกอะไรมา
เกี่ยวแขนกัน
โอ้
ดึงกัน
ขึ้นนานแล้วนี่อีกนิดเดียวเอง
ให้มันกลับมาเหมือนเดิม
ไหน
ไอ้กลับมาแล้วเชื่อมแล้วมันฉีกเอง
ตรงนี้นะ
กี่แพงเนอะ200,000นั่นเหรอโอ้โห
ไหนมันเป่าตรงไหน
นี่ไงให้ดึงคืนมาแล้วก็เชื่อมคืน
แค่นั้นเอง
ก็นั่นแหละรถผมนะต้องเรียบร้อย
รถทะลุแล้ว70
รู้แล้วนะ
ทะลุรูเลย
โอ้
คุณมาเป็นแสนเที่ยวเนาะ
แสนเที่ยวแล้ว
แล้วกลับไปไหนต่อ
กลับเข้าบ้านเข้าบ้านยัง
ยัง
โอ้ยผมจะเข้าบ้านล้างรถ
อ๋อเอาหยุดยาวเลย จวดยาวเลย
ให้เขาไปทำพิธีอะไร
ใช่
ปูนเขาไปแห่ ทำบุญบ้านอะไร
อ๋อ โอ้แล้วไม่เรียกเอ้ไอ ติดลมไม่ถ่ายไว้เปล่า เอ้เขาติดลมครั้งหนึ่งกันนี่
นี่ติดลมก็ไม่เยอะติดเยอะติดแค่แท็กมันเนี่ยว่าไอ้นั่นก็ไป้โม้
โอ้นิดเดียว โอ อะไร
แต่ข้างไอ้นี่ว่าถึงเวลา
โม้ย
ถอนแล้วก็ไม่กล้ากระดิกรถ เรื่อง
อันนี้
มาจนด่าจนเอาดึงนี่ก็ขึ้นนะ
โอ้ คนก็เข้ามาดูเป็นแสนบ่
ตอนแรกนึกว่า นี่
ก็ อ๋อเข้าบ้านเนี่ย ตัวนี้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่เจอกันนานแล้วเนี่ย กี่ชั่วโมงอ่ะตุน
6,000 5,000 6,000
กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้ทำไมไม่จำล่ะ เฮ้ยได้ผู้จัดการใหญ่จากไหนน่ะ
การใหญ่
มาจากไหน
มาจากบ้านเลย
โอ้เดี๋ยว
นี่สองคนเนี่ยผู้จัดการใหญ่สองคน
โอ้ ขับรถเปล่าขับอะไร
เกาหลี
เกาหลีไอ้
นี่ลีทอง
ฮะ
ลีตองกี
โอ้ หลีทอง
ชื่อลีทอง
หลีทอง
เกียร์ตะลุงอันนี้เกียร์ตะลุง
200ล่ะ
200จอดแล้ว
แล้วอยู่เมืองนี่
มา อยู่เมืองจอดอยู่เมือง
อ๋อไม่ได้มา
จอดอยู่โชว์รูมแล้ว
งานเยอะเนาะ ฟันมากี่ล้านเนี่ยป๋า อันนี้
นี่มัน
เฮ้ยเซลมาเนี่ยมาหาผมวานน่ะ
เซลล์มันมาให้เอารถอีกเราโอ้ไม่มีตังค์
บอกเอ้ย ใช่ เอาไหม
ไอ้อย่างงี้มันทะลุอย่างงี้เลยเนาะไอ้ตัวนี้มันไม่เคยก้มดู
ไม่มีฝาปิดนี่
เออไม่มี
เหรอ
น้ำฟ้าพิจารณาจ้ะ ไม่มีทะลุอย่างงี้เลย
ทะลุบอก
เออไม่นะทะลุอย่างงี้เองเนี่ย
6,000 ชั่วโมงครับพี่น้องนะ รุ่นนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่17 ตันครึ่งครับ17 ตันครึ่ง 4 สูบเทอร์โบ115 แรงม้าพี่น้องนะ115 แรงม้าบุ้งกีอยู่ที่ 0.7
ไปเปิดดูหน้าเทเลอร์เลย
0.75 ลูกบาศก์เมตร
เอาดูทำหน้ารถกัน
บุ้งกี 5 ฟันเดี๋ยวจะถอดฟันช่างมาใส่แทนเนาะ ดีไหม
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
สลับ เฮ้ย เอาดีนะ
วันไหนนี่นายจะได้นั่ง
ตรงเลยชวน
คุยกันหน่อย
เดี๋ยวตัว
นี่ไก่เขาเยอะแล้ว
โอ้
ได้
เฮ้ยไก่วันไหนพร้อมนะ
ไก่เขาเยอะแล้วนะ ต้มน้ำปลาเลย
โอ้ย โทรหาบอกว่ามาวันไหนจัดให้บอกงี้
เลยเนี่ย
ไก่
เย็นนี้เลยเนี่ยต้มน้ำปลาหลัง
เค็มดิย่างเดี๋ยวมันย่างเหี้ยเตาแก๊สกินเลย เตาแก๊สก็สุกแล้ว นี่เขาได้ไปโต50 ไร่นะ ฮะ บอก นี่บุ้งกีก็ 0.7 0.75 ลูกบาศก์เมตรนะน้องนะ เอ๊น่าจะเสริมเลย
เซลเข้ามาหาเลย
เข้ามาหาผมงา
เขาจะหา ให้เรา
บอกโอ้ ป้า แกก็เข้ามาเล่นนะ พบปะลูกค้าหน่อย แล้วเสร็จงวดยังเสีย อันนี้เสร็จงวดแล้วเนาะ
ฮะ
เสร็จงวดแล้วเนาะ จบแล้วนะ
จบแล้ว
เหลือแต่200 200เหลือกี่งวด
ร้อยเหลืออยู่ปีเดียว
2ปี
ก็มันต่อกันเลยนอน
ผมเหลือ20
ไอ้เรื่องที่เธอพูด
เอาอันนั้นก่อนนี่
ไม่ไอ้นั่นหลังไงนี่ไอ้นี่คือสิ้นปีนี่คือหมดแล้ว ไอ้นี่คือสิ้นปีนี่คือจบงวดแล้ว
อ๋อโอเคโอเคอ๋อจบเลยนะ
ไอ้ตัวนั้นคืออีกปีหนึ่ง
ขายไหมนี่ขายไหม ฮะ ขายหรือเปล่า
220นี่ รถไอ้นั่นแกเสียตุ๋ยแกมี220นี่ไอ้110 210นี่
ติดสติ๊กเกอร์
โอ้อีกแล้ว
6 อ่ะตัวเนี้ยติด200ไอ้200ติด210
นะ อ๋อ ผมเห็นไอ้ตู้เดียวจอดดู210ก่อนต้องหาเสียชาติเยอะดูสติ๊กเกอร์แปลกๆวะใช่ไหมเนาะ
ถ่ายประจำ
รถเพิ่งออกมาไม่ถึงปีทำไมเละกว่านี้นะเละเกินไปนะ
โอ้ยเราใส่เต็มสูบเนาะ
ไอ้ 2210นะ
210
ออกมาไม่ถึงปีเลยนะใช่ไหม
M0
เพิ่งออกมาใช่ไหมแต่รถของแกเละเกินไปนะ
เพิ่งออกมา ก็ไม่เละเท่าไหร่นะ
ชาติบอกว่า
ไม่มัน
เทพศิลามาคันหนึ่งบุรีรัมย์เนี่ยแหละ
คูศิลา
ภูศิลาแต่เสียตุ้ยเข้ามาได้ไงไวอย่างเนาะ
เอามาอยู่ โอ้ยเขาติดติ๊กเกอร์ติดหลอก วันแรกผมไปรีวิว106โอ้ใส่ไป200เลย พอดูไปดูมาเฮ้ยมีเหลี่ยมเนาะ ก็รุ่นนี้วัดรอบนี้จัดจ้านนะพี่น้องนะ 2,200 รอบนาที
รถท่านเข้าบ้านวันไหน
พรุ่งนี้
ตรงนี้ คุดที่ไหน
ขุดอยู่หลังวัดป่า เดี๋ยวเข้าสายเก้าหน่อย ไปปูทางไว้แล้วให้ลูกน้องพัก แล้วก็13ลุยงาน
อุ้ย
<laughs>
13ลุยงาน
วันนี้ที่อะไหร
9
9 10 11 12หยุด
13เนี่ยรัชกาลที่10เราเริ่มเล่นสงกรานต์วันที่13ปฏิทินใหม่รัชกาลของเรา
มีงานปากบอ
อ๋อได้
วิ่งในป่าก็โอเค
วันที่10
ใช่ใช่แต่
นี่เองปีโร่ใหญ่ไอ้มาเทิบเราตู้เราได้ร้านเขาว่า แต่ผมเองเรา
นี่พี่น้องนะ ซ่อมบุ้งกี เนี่ยบุ้งกีดูเหล็กแล้ว
มันฉีกได้ไงวะ
อะ
มันฉีกได้ไง
โอ้ฉีกเองเนาะ หมุดเกาะกันเนาะ อ่ะดู roller พี่น้องนะช่วงล่าง โอ้ไปต่อเล่มนี่ นะครับ เดี๋ยวดูโปรเฟียหน่อย โปรเฟียน้องนะ ไม่เจอกันนานแล้ว ธนบุรี ทีมงานธนบุรีครับ เศรษฐีเมืองทอง เอาบุ้งกีทำนิดหน่อย นี่ครับ ค่าจอดรถสวยครับรถสวย เทเลอร์ก็สวย17 ตันครึ่งนะพี่น้องนะ160นี่ ราคาก็นู่นแหละ4 ล้านนะครับ ช่วงล่างนี่200เลย M0 เลยครับ ไปแท็ก80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัว ตัวนี้ก็ฟัดเวียงกับล้อ R318 D2 D2L ได้ไหมน้องนะฟัดเวียงกันได้เลย นะครับ โอ้ memory เต็มแล้ว ก็ ขอจบด้วย160นะครับ LC รุ่น 8 สนใจก็ ติดต่อได้งานนะครับเสี่ยแสบหรือจะติดต่อชาติ เจริญทรัพย์ก็ได้ รุ่นนี้คิดชั่วโมงเท่าไหร่ โอเคน้องนะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
ไอ้ชาติผมมาทำงานในสายแปด